สวัสดีค่ะ
ผู้กำกับร้องไห้หนักหลังเช็คตอนจบละครสงครามสมรส เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วสำหรับละครหลังข่าวที่มีเรตติ้งสูงสุด ณ เวลานี้อย่างสงครามสมรสทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ที่นำแสดงโดยตัวแม่อย่างแอฟทักษอร ชาคริตแย้มนาม และตรีภรภัทร ซึ่งละครเรื่องนี้ก็รังสรรค์ผลงานโดยผู้กำกับเบอร์ต้นของวงการบันเทิง อย่างสันสีแก้วหล่อ ล่าสุดพี่สันก็ได้ออกมาสปอยตอนจบของละครสงครามสมรส งานนี้บอกเลยว่าสุดจริง พี่สันยังถึงกับลั่นเลยว่าร้องไห้เป็นหมาเลย โดยพี่สันได้โพสต์ภาพของบัวบงกชที่มีสีหน้าบ่งบอกอารมณ์ชัดเจนว่า ทั้งเครียดทั้งกังวลกับเรื่องอะไรอยู่ โดยพี่สันโพสต์ภาพพร้อมลงแคปชั่นว่า ระหว่างรอซ่อมรถ เช็คตอนอวสาน สงครามสมรส นั่งร้องไห้เป็นหมาเลย โดนทุกเหลี่ยมทุกมุมจริงๆ รอดูเลย โดนทุกคน ทุกตัวละครจริงๆ งานนี้ทำเอาแอฟเข้ามาคอมเมนต์อย่างไวเลยว่า ตื่นเต้นอยากดูแล้วค่ะ แล้วพี่สันก็เข้ามาขยี้ต่ออีกว่ามันโดนมากจริงๆ ทุกคนต้องโดน ผู้กำกับออกมาสปอยซะขนาดนี้บอกเลยว่าห้ามพลาด
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ